พี่แท็บเคยพูดถึงเรื่องของ mass layoff หรือว่าวิกฤตการบดคนมีโอกาสแต่ก็ไม่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นพอความจําเป็นเรื่องการควบคุมต้นทุนเนี่ยมันมาถึงพอเศรษฐกิจไม่ดีเราเริ่มเห็นแล้วที่ GDP ชะลอเยอะคนก็จะกลับมาดูว่าจะลดคอยังไงนี้เป็นธรรมชาติของการบริหารธุรกิจและเห็นอีกว่าอวิธีหนึ่งที่จะลดต้นทุนได้คือการใช้ออโตเมชั่นเฮ้ยโหหมหาะพอจอะคุ้มค่ากับการลงทุน คือล่าสุดในพี่เห็นดวลิงโก้อีเกียอะไรพวกนี้เขาก็เริ่มบอกตรงๆเลยว่าเฮ้ยตำแหน่งพวกเนี้ถ้า AI เก่งกว่าเขาไม่รับนะคำถามตอนนี้องค์กรส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าตำแหน่งนี้ AI ทำไม่ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยคือเทียบคนกับ AI แล้วตอนนี้เกมของสงครามการค้านี่ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวก็สำหรับเรานะสำหรับคนอื่นเขาก็เขาก็สู้กันไปนะเราเองก็ต้องดูเอ๊ะเราจะไปตรงไหน ถ้ามันเกิดออกมาในทางที่ไม่ดีนะครับวันนี้อันตรายมากคุณปิตาจะลองนึกภาพว่าถ้าสมมติไม่รู้ว่าทำไปอีท่าไหนก็ไม่รู้เราเจรจาใครไม่ได้เลยของส่งออกจากเมืองไทยโดนภาษีมาโหราแต่ที่อื่นเขาเจรจาได้เสร็จเลยนะภาคการส่งออกนี่จะเหนื่อยมากใช่ไหม ฝั่งของภาคธุรกิจเนี่ยคือถ้าเขาเขากังวลเรื่องของสภาพคล่องนะคะอส่วนหนึ่งเรื่องของการบริหารจัดการเงินสดที่เขาจะต้องดัดก,กุมมากยิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะแต่อีกจุดหนึ่งเราก็เคยได้ยินเสมอว่าเมื่อภาคธุรกิจเขาเขาจะมีปัญหาสิ่งแรกที่เขาอยากจะทำก็คือเขาก็ต้องคุมคอสมีการพยายามตัดลดต้นทุนต่างๆนะคะต้นทุนอย่างหนึ่งที่ เราก็อาจจะหวั่นใจในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ก็คือต้นทุนเรื่องคนครเรื่องของการจัดการการจ้างงานนะคะพี่แทบเห็นสัญญานี้บ้างหรือเปล่าเรื่องคนเ,เริ่มที่จะมีการวางแผนแล้วไม่ว่าจะเป็นการจํากัดการรับใหม่มหรือกระทั่งการปลดคนใช่ครับคือตอนนี้ถ้าเราไปดูบริษัทส่วนใหญ่แล้วกันนะคือมันก็มีที่ที่ยังคง recruit คนอย่างมโหรานก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยมักจะมีนโยบายฟร e สเหตุข่าวกันเยอะ ยังไม่ได้เอาใครออกเนาะแต่ว่าสมมุติมีคนออกก็ไม่เติมก็มีอย่างนี้ก็มีนะฮะหรือยังไม่ให้รับคนเพิ่มนะมันมีหลายเหตุผลคือต้องต้อง,องเรียนว่าค่าค่าใช้จ่ายเรื่องคนนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงมากเนราะบริษัทปกติเนี่ยอาจจะมีค่าคนขึ้นอยู่กับธุรกิจอาะจจะ10-15-20%ประมาณนี้เวลาเราคุณกิต้าไปดูกําไรนะฮะเราจะากาไรขึ้นสมมุติจาก100บาทเนี่ยจะกำไรขึ้น2บาทเนี่ยนะฮะ ถ้าเราขายของที่ margin สิแตแปลว่าเราต้องขายของเพิ่มอีก20บาทก็คือสมมติเราขายอยู่เดิมอยู่ร้อยเราอยากได้กำไรอีกแค่2บาทเองนะต้องขายอีก20บาทเหนื่อยมากนะขายเพิ่มอีก20บาทเนี่ยนะฮะคือไม่ใช่ว่าง่ายๆแต่เราสามารถเอา2บาทนั้นได้โดยการลดค่าอะไรก็ไนดะ้ที่เป็นค่าใช้จ่าย fixed cost อะไรเงี้ยสบาทง่ายกว่ามุมมองของธุรกิจเขาจะมองประมาณนี้นะฮะก็คือเฮ้ย hey, โอ้โหไปเจาะกำไรเพิ่มมันเหนื่อยมากแล้วลงทุนไปก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่หากค่าใช้จ่ายตอนนี้ลดค่าใช้จ่ายตอนนี้ลดได้เดี๋ยวนี้เลยนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทําไมเนี่ยเวลามันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะไปดูว่าลดคอสได้อย่างไงบ้างนะครับแล้วพอกลับมาดูคอสติ้งปุ๊บเราก็จะพบว่าอุย้ยคอสเรื่องคนเป็นคอสที่เยอะมากใช่ไหมนั่นแหละมันคือว่าทําไมทุกครั้งที่เกิดอะไรแบบนี้เรื่องนี้จะถูกยกขึ้นมาเสมอนะครับทีนี้คำถามคือว่าประเทศไทยสภาพเป็นยังไงถ้าดูคืออันนี้มันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมด้วยนะพี่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่า สภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยมันคือวัฒนธรรมสิ่งที่เราปฏิบัติกันมนาะประเทศไทยเนี่ยเราเลือกการทางเลือกที่จะทําเอาคนออกเยอะๆเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่ผู้บริหารตัวใหญ่ไม่อยากทําคือไม่ชินที่จะทำไม่อยากทํานี้คือไม่ไม่อยากทําทจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะยพยายามหาทางอื่นมากที่สุดแต่ว่าวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยเขาไม่ค่อยซีเรียสเองนี่คือคือทุกคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็มีเลย์ออฟมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเราจะเห็นข่าวเลย์ออฟเนี่ยมักจะเกิดกับ บริษัทตะวันตกมากกว่าฝั่งแถวๆนี้ไม่ค่อยคือคือมันก็มีบ้างแต่เราก็ไม่ค่อยทําเยอะใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่พี่ก็เห็นว่าเออบรรยากาศเมืองไทยเนี่ยมันก็ถ้าข่าวแบบนี้มันออกทุกวันถ้มีคนบริษัทเลิกออฟเลยออทุกวันเนี่ยพี่ว่าบรรยากาศมันจะหนักกว่านี้แต่ช่วงนี้มันก็ได้ยินบ้างแต่แมงไม่ได้เยอะมากแต่อย่าประมาทครับวิกฤตเศรษฐกิจก็เรื่องหนึ่งเนาะอีกอันหนึ่งที่สําคัญไม่แพ้กันคือเรื่องออโตเมชันนะฮะ เมื่อ3ปีที่แล้วอ่ะคุณนิตาตอนที่เรารู้จักกับแชท GPT ใหม่ๆนะฮะตอนนั้นเนี่ยโนเวม ber สองพันยี่สิบสองคับที่พิจารณนะโน้ทปีสองพันยี่สิบสองก็ยังไม่ถึงสามปีดีนะฮะออตอนนั้นเนี่ยบรรดาผู้นำในวงการเนี่ยเขาบอกว่า AI จะช่วยลดก a บพูดง่ายๆคืออธิบายแบบภาษาชาวบ้านคือ จะช่วยคนไม่เก่งมากกว่าคนเก่งคือคนเก่งเนี่ย AI จะช่วยได้ไม่เยอะแต่ว่าคนไม่เก่งจะช่วยได้เยอะนั่นคือสิ่งที่เขาเชื่อกันในตอนนั้นนะครับและวทางวิจัยในยช่วงแรกบอกแบบนั้นเหมือนกันเช่นเขาไปดูบริษัทที่เป็น call center ใหญ่ๆเฮ้ยปรกากฏว่า AI เนี่ยช่วยให้พนักงาน c อ l center เซ็นเตอร์เทียบจูเนียมากๆเพิ่งมารับมาใหม่เลยเนี่ยตอบคำถามได้ดีขึ้นเพราะว่ามีถามเข้าไปว่าเออไอ้เรื่องนี้ต้องตอบอย่างไง AI มันก็ตอบให้ถ้าเป็นสมัยก่อนจะตอบคำถามได้แบบนี้อาจจะต้องโตหน่อยต้องทำงานมาเยอะขึ้น ในขณะเดีวยวกันพี่ซีเนียก็เนื่องจากว่ารู้ทุกอย่างหมดแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอะไรช่วยมานั่นคือช่วงแรกนะรีเสิร์ชช่วงแรกเนี่ยก็จะไปออกมาเป็นแบบนั้นแต่ช่วงหลังเนี่ยมันชักไม่ใช่อย่างนั้นแล้วช่วงสัก6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันบอกเลยว่า AI เนี่ยมันช่วยคนเก่งพูดง่ายคือถ้าเราเก่งอยู่แล้วเราทําเป็นอยู่แล้ว AI จะช่วยเราให้ทำด้แบบเราอาจจะทํางานที่ห้าคนสมัยก่อนต้องใช้5คนทำาทำคนเดียวได้เลยนะฮะในขณะเดีวยวกันเนี่ยคนมันช่วยคนที่เป็น คนใหม่ๆที่ยังไม่เคยทําด้วยแต่งานพวกนั้นเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะถูกออโตเมตตหมดคะพอมันถูกเดี๋ยวไอ้พวกนั้นถูกออโตเมตตหมดเนี่ยมันก็จะไม่มีตอนนี้ปัญหาหนึ่งก็คือน้องๆที่จบใหม่เนี่ยต้องแข่งกับ AI ไต้องใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าโอเคผมยกตัวอย่างกันนะสมมติเราคุยเรื่องรูปละกล้องเนี่ยเห็นชัดนะครับถ่ายรูปเนี่ยตากล้องที่เขาเก่งๆเขาใช้ a อไอทำเยอะแล้วแต่เขาเนื่องจากเขาเก่งมากเขารู้ว่ารูปเนี่ยขายได้รูปเนี่ย ขายไม่ได้ไอ้พวกนี้มันต้องมีชัมม่วโมงบินสูงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาไม่เดือดร้อนจริงๆอะชีวิตเขาดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าเขามีมือมือ,มอตัวช่วยซึ่งไม่ต้องอสมัยก่อนก่าจะทําอะไรแบบนี้ได้ทําแบบมูดบอร์ดอาจจะต้องให้เด็กมานั่งทำสามสี่คนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเ,องเรา,เาทำเองก็ได้ใช่ไหมฮะแต่พอพอเขาทําเองก็ได้เขาก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่เทรนเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาไม่ได้มีโอกาสที่จะจะ้างน้องคน่ไหนเข้ามาเพราะว่าทำเองนะอันนี้น่าก,กลัวพี่รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ มันกระทบ o ัวฟอร์สเด็กๆที่ช่วงนี้มันเป็นเวลาที่เขาจำเป็นจะต้องเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเพื่อไปถึงจุดหนึ่งที่เก่งพอที่จะทําแบบนั้นได้แต่ตอนนี้พี่กังวลว่าไอ้พาร์ทนี้มันจะหายไปพอสมควรนะฮะค่ะอืมหรืออย่างยกตัวอย่างก็ได้อย่างเราพี่ทำพอดแคสต์อย่างเงี้ยไม่รู้ใครเคยเล่นมันนะโน้ตบุ๊ก LM ที่มันเราโยนไฟล์แล้วก็ได้ขึ้นไปใช่ไหมฮะมันก็มันก็เป็น,ปนคนสคนคุยกันวันนี้ทําได้ขนาดนี้ ปีหน้าก็เป็นเสียงเราคุยกันอย่างนี้ก็ไม่ยากเกินไปถูกไหมมันก็ทาได้ใช่ไหมแล้วก็ต้องนั่งคิดต่อว่าเอ๊ะแล้วมันยังไงต่อมันจะไปถึงไหนเนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยก็น่คอนเซิร์นในมุมนี้ทีนี้พอเราดมบริษัทที่ใหญ่คือล่าสุดเนี่ยพี่เห็นดู Link ั Go, ear, ลลิงโกอีเกียอะไรพวกเนี้ยเขาก็เริ่มบอกตรงๆเลยว่าเฮ้ยตำแหน่งพวกเนี้ยถ้า AI เก่งกว่าเขาไม่รับนะอืมคือเช่นทาทำคอสดีเทลอย่างเงี้ยถ้า AI ทําเก่งกว่าแล้วมวกจะรับคุณไปทาไม แล้วมันก็มีแนวโน้มจะเก่งกว่าจริงๆใน,ในหลายๆเรื่องใช่ไหมครับเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยพวกนี้มันเริ่มเข้ามากระทอบอย่างจริงจังคำถามตอนนี้องค์กรส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าตำแหน่งเนี้ย AI ทำไม่ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยคือจะรับคนใหม่เ่ยต้องตั้งคำถามกันแบบนี้เลยคือเทียบคนกับ AI แล้วม่ใชตคนไม่ใช่บรรดาคนด้วยกันละถ้าเป็นจูเนียร์หน่อยอะตอนนี้รเริ่มได้ละคือเทียบกันแบบนั้นได้แล้วในในบางอย่างนะครับโจกวอย่างเช่นสมมุติว่าเราทําแบบงานกราฟิกอย่างเงี้ยเราก็พอจะนึกภาพออกคือมันก็ต้องมีคนทาแหละ แต่คำถามคือเราต้องการคนกี่คนเพื่อจะทํางานสมมติหนึ่งร้อยชิ้นเท่าเดิมเดิมทีเคยใช้หกคนอาจจะเหลือสองก็เป็นไปได้ซึ่งอันนี้พี่ว่าเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวแล้วเราเริ่มเห็นปรากฏการณ์นี้เยอะมากในต่างประเทศแล้วซึ่งต่างประเทศอย่างที่บอกต้นทุนเรื่องคนเขาสูงใช่ไหมเขาก็เลยจะ,จะ,จ,ะจะรู้สึกเรื่องนี้เร็วมากกว่าเราหน่อยนึงเมืองไทยก็เริ่มเห็นแล้วตอนนี้เราก็เริ่มเห็นว่าหลายองค์กรเนี่ยการวิเคราะห์อะไรต่างๆพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้ คนที่จะใช้เนี่ยก็โยนไฟล์เข้าไปแล้วก็ให้แอร์มันเขียนมาให้ว่ามันคืออะไรทั้งที่สมัยก่อนเนี่ยนี่คืองานของคนหนึ่งคนที่ต้องนั่งวิเคราะห์เรื่องนี้ทั้งวันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญซะด้วยนะต้อง,องสั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานกว่าจะวิเคราะห์สิ่งหนึ่งได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย AI ทำให้เราได้ภายในไม่กี่วินาทีดังนั้นคือไม่ใช่แค่ความกลัวที่ AI จะมาแทนคน ทั่วไปแล้วนะคะคือ AI จะจะมาแทนคนที่มีทักษะน้อยหรือว่าใช้ AI ไม่เป็นม,มันเป็นการต่อสู้ที่เหมือนกับในสมรภูมิเนี่ยมันซับซ้อนแล้วมันก็ยากมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆทีนี้พี่พี่เล่าต่อก็ได้ว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพี่คิดว่าโลกอะ่ะมันคือโลกโลกมนุษย์มหจาจันทร์โลกมนุษย์มีความพยายามกลับไปหาสมดุลเสมอเวลามีอะไรก็ตามที่มันแบบไปเยอะๆเนี่ยเราจะพยายามกลับไปหาสมดุลเสมอ ซึ่งจะพูดถึงประเทศไทยด้วยพี่รู้สึกว่าอนาคตประเทศไทยแกนอันนึงที่ทําให้เรามีการเติบโตได้ใหม่เป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่เราจะทําได้ดีมากๆก็คือการเรื่องของสุขภาวะ wellness สุขภาพเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรทั้งหมดเรื่องความสุขนะฮะประเทศไทยเนี่ยเหมาะมากๆกับการเป็น wellness d e s t i n a t i o n จริงๆเพราะว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่ดีมากคือเรามีซอฟต์แวร์ที่ดีแล้วมีคนที่มีติดใจบริการ ขอแค่เราไปจัดระเบียบของบางอย่างที่มันไม่ถูกไม่ควรเช่นในพวกที่ไปโกงนักท่องเที่ยวอะไรพวกเนี้ยไปจัดการพวกนั้นให้เรียบร้อยเนี่ยคนที่เหลือ95%เนี่ยที่อยู่ในเซอร์วิสเซกเซอร์ซึ่งประเทศไทยอนาคตก็จะเพิ่มเซอร์วิสเซกเตอร์เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับเป็นคนที่มีมีซอฟต์แวร์ที่ดีเรามีเรามีต้นทุนที่เรามีประเทศที่อากาศไม่ไม่แย่คือประเทศเราเนี่ยเราชอบบทเราร้อนๆอนใช่ไหมครัแต่จริงๆแล้วเนี่ยเทียบกันกับประเทศที่หนาวมากๆะ ประเทศเราทำได้ดีกว่าเยอะเพราะว่าเราล้อนก็จริงแต่เราทํากิจกรรมได้ทั้งปีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเรามีโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับการที่ให้คนมาอยู่ในระยะสั้นกลางยาวเนี่ยดีมากมาระยะสั้นก็ดีมาระยะกลางก็ดีมาระยะ,าาะยะาวก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเป็นเวลเนส s ที่พี่พูดอย่างนี้เพราะว่าพอคนมันทางเทคโนโลยีมันไปสุดๆเนี่ยครับในที่สุดคนเราต้องกลับมาหาสิ่งอะไรที่มันเบสิก เราอยากจะมีความสุขมากขึ้นใช่ไหมอยากจะอายุยืนแบบแข็งแรงมากขึ้นใช่ไหมเราไม่อยากแก่พวกนี้มันเป็น business ทั้งหมดคนที่เคยอยู่ในภาคที่ต้องนั่งอยู่ที่ออฟฟิศทำงานนะฮะก็อาจจะมาอยู่ในภาคนี้แทนซึ่งภาค,ภาคนี้ AI ทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามันต้องการคนจริงๆค่ะฮะ,ฮะก,ก,ก็คิดว่ายัง,ยงคงมี opportunity มากมายฟังแล้วก็ไม่อยากให้ตกใจมากเกินไปนะ พี่เองก็ตกใจนะเวลาพี่ฟังแบบเนี่ยเห็นในเอไอมันทำพอดแคสต์มาคุยกันก็มันก็คุยรู้เรื่องกันนะเนี่ยก็เลยคิดว่าเออหน่อยเราจะมีอาชีพมีไหมอะไรอย่างงั้นนะ <laughs> มันกันค่ะแต่ว่าคือนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องอพยายามที่จะไปมองหาโอกาสคือถ้าเห็นว่ามันมีโอกาสอยู่นะคะเรามุ่งไปทางนั้นแต่ว่าคือถ้าเรายังไม่ได้ทําอะไรหรือว่าไม่ได้มีสกิลที่มากพอยังไม่ได้มีการปรับตัวเนี่ยพี่แท็บเคยพูดถึงเรื่องของ mass layoff หรือว่าวิกฤตการบทคน เมื่อวิกฤตเศรษฐกิจมันมาปะทะกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี disruption จากอ t o m a t i o n มันจะน่ากลัวขนาดว่าเราจะเกิดวิกฤตการปลดคนในเมืองไทยจริงๆรมีโอกาสแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นนะครับคือคุณกิต้าพูดถูกพอความจำเป็นเรื่องการควบคุมต้นทุนเนี่ยมันมาถึงคือเอางี้เวลาเศรษฐกิจดีๆนะแบบดีมากๆเนี่ย คนจะไม่นึกถึงเรืต้นทุนไหมคือมันเป็นธรธร,รมชาติครเวลาเศรษฐกิจดีคนก็จะแบบโอ้เราจะทําอะไรใหม่ดีขยายธุรกิจไปเรื่อยๆเ,ออเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบความบวมๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพร,ราะเศรษฐกิจเป็นดีแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีเราเริ่มเห็นแล้วที่ GDP ชะลอเยอะคนก็จะกลับมาดูว่าจะลดคอ์สยังไงนี้เป็นธรรมชาติของการบริหารธุรกิจพอดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยและเห็นอีกว่าวิธีหนึ่งที่จะลดต้นทุนได้คือการใชอโอโตเมชั่นเฮ้ยโหมอหมอพอจะ คุ้มค่ากับการลงทุนถ้าลองนึกภาพเวลาที่เราไม่ได้รู้สึกแบบเนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่าเออออโตเมชันก็ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้มัง้งแต่เวลาแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องใช้แล้วละเพราะว่ามันจะมาตอบโจทย์เรื่องของการลดต้นทุนถ้าเป็นแบบนี้เพราะมันมาประจบกัน2อย่างนี้เนี่ยนะฮะโอกาสที่เราจะเห็นแบบนั้นก็มีรวมถึงการย้ายฐานการผลิตต่างๆซึ่งประเด็นนั้นนะ่ชัดเจนอยู่แล้ว<ม>เขาปิดโรงงานเนี่ยยังไงเขาต้องเอาคนออกแน่ๆมันไม่มีทางอื่นเพราะฉะนั้นมันก็เราอาจจะเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ถ้า ทั้งหมดที่กำลังลบกันอยู่ในโลกตอนนี้เราออกมาในขาแพ้นะคือเราเหมือนกับว่าเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราแพ้เช่นเราถูกปิดโรงงานเขาไม่ซื้อของจากประเทศเราเราโดนโจมตีด้วยสินค้าราคาถูกจากประเทศอื่นแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่จะเห็นสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือการเ,าเลิกจ้างอย่างมหาศาลนี่เขาเรียกว่าแมสเลอฟนี่มีโอกาสไปไปได้แต่ไม่อยากให้เกิดนะบอกก่อนนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดเราอยากให้ไม่ไม่เห็นแบบนี้ทีนี้เราก็ต้องคอยอ่านว่ามันจะเกิดหรือเปล่าใช่ไหม ตอนนี้เกมของสงครามการค้านี่ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวก็สําหรับเรานะสำหรับคนอื่นเขาก็เขาก็สู้กันไปนะเราเองก็ต้องดูเอ๊ะเราจะไปตรงไหนถ้ามันเกิดออกมาในทางที่ไม่ดีนะครับอันนี้อันตรายมากคุณกีตาจะลองนึกภาพว่าถ้าสมมติไม่รู้ทาไปท่าไหนก็ไม่รู้เราเจราจาใครไม่ได้เลยของส่งออกจากเมืองไทยโดนภาษีมาหัลานแต่ที่อื่นเขาเจราจาได้เสร็จเลยนะภาคการส่งออกนี่จะเหนื่อยมากใช่ไหมแล้วเกิดโรงงานปิด ่างที่ผมบอกโรงงานปิดมันทําอะไรไม่ได้มันต้องมันต้องเนยออฟคนแน่นอนอยู่แล้วแล้วจะทํำยังไงทีนี้ก็หวังว่าจะไม่เกิดนะฮะหวังว่าจะไม่เกิดส่วนเรื่องออโตเมชั่นผมว่าอันนี้มีเวลาปรับตัวเยอะกว่าสําหรับคนที่รู้สึกว่าเอ้ยมีความหวันว่นๆนิดนึงว่าเอ๊ะนี่มันจะมาแทนไม,ไม่อาจจะไม่ถึงกับแทนแต่ว่ามันจะมาดึงงานเราบางส่วนไปไหมก็เราก็ต้องมาหา v a l ูใหม่ผมคิดว่ามนุษย์ทุกคนนะครับพอเรา ไม่ต้องทําเรื่องหนึ่งแล้วอะเราจะมีเวลามาทําอีกเรื่องหนึ่งเสมอก็คือเรามีเวลาว่างมากขึ้นเพื่อจะมาทําอย่างอื่นเราก็ต้องมาคิดว่าอย่างอื่นของเราเนี่ยเราอยากจะทําอะไรมากขึ้นเพื่อให้เรามีแบบวลนูมากขึ้น